บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชี้แจงเรื่องป้าแจ๋วที่ป้าแจ๋วเนี่ยไม่อยู่บ้านจะไปหนองคาย เพราะว่าหนุ่มบิ๊กเนี่ยอยากจะแวะไปหาลูกนั่นเองค่ะ แถมยังวอนชาวเน็ต หลังจากที่ชาวเน็ตเนี่ยพากันสงสัยว่าหรือจะพาลูกหนีพ่อหรือเปล่า เจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาชี้แจง แถมยังอ้อนวอนอีกด้วยว่าอย่าไปว่าแกเลยมันเป็นความบังเอิญ จากประเด็นที่บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วจะกลับไปนอนบ้าน พร้อมจะแวะไปหาลูกชายคนเล็ก แต่พบว่าป้าแจ๋วไม่อยู่จะไปหนองคายทำให้ไม่ได้เจอลูก จนชาวเน็ตสงสัยว่าเป็นการพาลูกหนีพ่อหรือเปล่า จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้เองทางด้านบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อัดคลิปลงเฟซบุ๊กพร้อมกับแคปชั่นว่าเคลียร์เรื่องป้าแจ๋วอย่าไปว่าแกเลยครับ โดยในคลิปจะว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
บุ้ยนอนเมื่อคืนนี่นอน ตี 5นอนตี 5ตื่นเที่ยง ตื่นขึ้นมาจะเป็นอย่างมูลปุยอยู่จะเป็นอย่างมาลุมปุป่วยอยู่ครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องวันนี้ไลฟ์สดที่ยโสธรอำเภอเลิงนกทานะฮะ <laughs> อัน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไปแสดงยวนมุกดาหาร แสดงอยู่มุกดาหารแล้วทีเนี้ยก็เลยมานอนที่บ้านนะฮะ นอนบ้านในรอบ เกือบ2 เดือนได้มาไลฟ์สดอยู่บ้านจักน้อยจะนิดจักหน่อยมาเปิดแอร์มันเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเลย กันอยู่มาอยู่อันเฟอร์นิเจอร์ไม่ครบ7 เดือนเลยไม่ถึง7 เดือนเลย บัดอยู่บ้านมาตั้ง7 เดือนนะพี่น้อง เนี่ยหลังในสร้างบ้านมา7 เดือนเลยไม่ถึง8 เดือน มันจะครบปีตอนเดือนกรกฎาสิครบปีพอดีเพราะว่าบ้านหลังนี้มันขึ้นตอนกรกฎาพี่น้องขึ้นมีที่ตอนกรกฎานาริตะโตเกียวก็ ไปหนองคายเมื่อเช้าก็เห็น นั่น คือแบบว่า เพื่อนอันมีอันดับมงดามาอย่างกันเนาะก็เรียกว่า ที่มาแหวฟังว่า คือเมื่อคืนมาน่ะ ก็คุยกับป้าแจ๋วอยู่ตอนตี 5แต่ว่าข่อยส่งความแบบว่าเดี๋ยวมื้อสิไปรับลูกเด้อ บานเนียนข่อยบ่ได้อ่านแชทเพื่อนข่อยก็รับตื่นมาเห็นแต่เพื่อนบ้าน ไปอันหนองคายข่อยก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าบอกเรื่องไปหนองคายเพิ่นบอกอยู่ด่วนแล้วเพิ่นจะไปอยู่ด่วนแล้ว ไม่ใช่เพิ่งพูดหรอกเพิ่นจะไปอยู่นานแล้วเขามีโครงการอยู่แล้วนะ มีโครงการอยู่แล้ว เจ้ามาถึงมือครับพอพี่ท่าน ไม่ เพื่อนน่ะจะไปอยู่แล้วจะไปดราม่าเพื่อนเด้อเพื่อนจะไปอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความว่าข่อยก็บ่รู้เพื่อนจะไปมื้อนี้เนาะข่อยก็มาตามภาษาข่อย ตามภาษาพี่บ้าเต้นหน้าเต้นหลังข่อยก็บ่รู้เรื่องอย่างนั้นพี่น้องข่อยก็นอน สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนพอดีจะมาทำคลิปพูดถึงเรื่องเมื่อคืนนะครับพี่น้อง ก็คือเมื่อคืนนี้นะครับเดินทางมาถึงเงิน บ้านประมาณตี 4ตี 5เนี่ยครับพี่น้องทีนี้ก็เลยว่า แสดงเมื่อคืนนี้แสดงอยู่ที่มุกดาหารก็เลยว่าสิแวะมานอนบ้านครับ ว่าจะแวะมานอนบ้านแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ว่าจะแวะไปหาลูกพอดีด้วยความว่าไม่ได้คิดอะไรเนาะก็จะแวะไปหาลูกพอดีทีนี้ก็ ส่งข้อความหาป้าแจ๋วว่ามื้ออื่นเช้าเดี๋ยวสิ อันตื่นแล้วสิไปหาลูกเด้อสินะ ประมาณตี 5มั้งส่งไปนี่แหละเพราะมาหอดบ้านกินข้าวเช้าแล้วก็เราสินอนได้ส่งความว่าเออเดี๋ยวนอนตื่นแล้วสิไปหาลูกสิรับลูกมาเล่นน้ำสินะโตเกียวสินะครับ เพราะในตาไม่อยู่อยู่แล้วในตาไปหนองคายเดี๋ยวโตเกียวอยู่นี่คนเดียวเป็นก็เลยว่าสิไปฮับตื่นขึ้นมาก็เลย มาเปิดโทรศัพท์เบิ่งอ๋อป้าแจ๋วว่ามื้อนี้บ่อยู่เด้อมื้อนี้เพิ่นจะไปหนองคาย แค่นั้นครับพี่น้องเพิ่นจะไปหนองคายเนี่ยเพิ่นบอกอยู่แล้วนะคือเขามีแผนอยู่แล้ว คือเพิ่นมีแผนอยู่แล้ว แล้วก็ จะไปอยู่แล้วอย่างสีนาบ่แม่นว่าไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีผมมาแล้วแบบแกจะไปไม่คือแกมีแผนที่จะไปอยู่แล้ว เพราะว่าได้ยินมาหลายวันแล้วว่าจะไปหนองคายแต่ว่าข่อยก็บ่ฮู้กันว่าไปมื้อนี้หรือมื้อใดแต่ว่าได้ยินคลับคล้ายคลับคลาว่าจะไปหลายมื้อแล้วก็บ่ว่าหรือมื้อนี้ล่ะได้ยินอยู่หลายมื้ออยู่ก็คือว่าบ่ได้มีเจตนาที่จะเอาลูกหนีนะครับพี่น้องคือเพิ่นก็วางแผนไว้แล้วว่าเพิ่นจะไปมื้อนี้ยามมื้อเช้ามันบังเอิญว่าข่อยมาพอดีเออข่อยก็เลยบ่ฮู้มันเป็นเรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นแล้ว FC อย่าไปดราม่าป้าแจ๋วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเพราะว่าเพิ่นไปอยู่แล้วให้ทำความเข้าใจกันพี่น้องเป็นเรื่องบังเอิญนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ก็ได้บ่เป็นหยังพี่น้องเด้อนะครับผมเคลียร์นะครับเข้าใจตรงกันว่า ข่อยก็เข้าใจเพิ่นก็เข้าใจเจตนาตรงกันแค่ว่าบังเอิญมาแบบสื่อสารกัน บ่เต็มร้อยปานใดแต่ว่า ข่อยก็บ่รู้ว่าเราสิไป แต่ว่าเราก็สิไป แต่เราบ่รู้ว่าข่อยสิมาจังซี่นะ มันก็เลยเป็นการสวนทางกันโดยบังเอิญนะครับ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนจะเป็นกระแสดราม่าอยู่เล็กน้อยนั่นเองค่ะหลังจากที่หนุ่มบิ๊กหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยจะแวะเข้าไปหาลูกชายคนเล็กนั่นเองค่ะแต่ว่าป้าแจ๋วเนี่ยไม่อยู่บ้านจะไปหนองคายจนชาวเน็ตเนี่ยหลายคนเนี่ยก็สงสัยว่าป้าแจ๋วเนี่ยจะพาลูกหนีพ่อหรือเปล่างานนี้ทางด้านเจ้าตัวก็ได้ออกมาอัดคลิปชี้แจงแล้วเป็นที่เรียบร้อยโดยความเป็นเหตุบังเอิญเท่านั้นค่ะวอนอย่าดราม่ากันเลยนะคะยังไงทางด้านหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะให้กำลังใจกันดีกว่านะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ